ในโลกที่เปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งเป็นการประชุมวิชาการนานาชาติเวทีวิจัยมนุษยศาสตร์ไทยครั้งที่8ดิฉันวีรินชัยอรรยาคุลจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ดิฉันขออนุญาตแจ้งกำหนดการสำหรับวันนี้นะคะเวลา9นาฬิกาเราจะเริ่มการสัมมานาในหัวข้อบทบาทและอนาคตมนุษยศาสตร์ วิภาคข้ามสายโดยมีวิทยากรคือท่านพระอาจารย์ธนกดิตธรรมนันโทจากปิยโปโดกธรรมสถานศาสตราจารย์ดออรอานันต์การจนะพันธ์จากคณะสังคมาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชีงยงใหม่รองศาสตราจารย์ดรวีระสมบูรณ์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชีงยงใหม่โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเดชโชติอุดมพันธ์จากคณะอักษราศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ดำเนินรายการและเป็นผู้สรุปเป็นภาษาอังกฤษนะคะและในเวลา10นาฬิกา30นาทีถึง10นาฬิก45นาทีเราจะมีพักเบรก15นาทีหลังจากนั้นเวลา10นาฬิก45นาทีเราจะสัมมนากันต่อนะคะในหัวข้อถักร้อยประเด็นจากการประชุมโดยศาสตราจารย์สายชนสัตยานุรักษ์และดรสิงห์สุวรรณกิจจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to International Conference on Changing in a Changing World, in collaboration with the Eighth Humanities Research Forum in Thailand. I'm Wyrin Chai Ariyakun from Faculty of Humanities, Chiang Mai University. It's my honor to be here as an MC today. Please allow me to read the agenda for today's program. At nine o'clock, we will start our seminar on roles and future of humanities, interdisciplinary criticism. And our today's distinguished speakers are Praad tamat nanto from Piyapodok Tamatan, Professor Dr. Anand ganzanapan from Faculty of Social Science, Mai University, Associate Professor Dr. Weera Sambun from the Faculty of Political Science, Chulalongkorn University. Assistant Professor Dr. Chot Chotudomphan from Faculty of Arts, Chulalongkorn University will be our moderator and will summarize the session in English. At 10:30 to 10:45 today, we will have a 15-minute break for refreshment. And at 10:45, we will have a conclusion session by Professor sai Shorn and Dr Singh Subhankit from Faculty of Humanities, Mai University, and at about 11:15, we shall have our closing ceremony. Thank you. Okay. ขอเชิญวิทยากรน,นะคะดังรายชื่อเหล่านี้ขึ้นบนเวทีค่ะ May I ask the following h o n o r a b l e speakers to come on the stage พระอาจารย์ธนดิษธรรมนนนนโนธรรม,มนันโทค่ะ Professor Dr. Anand Kanchana Pan. Associate Dr. Veera Sambul. Okay. May I introduce our moderator? Um, Professor, Assistant Professor Dr. Saradej Pan. Sorade Shoti Udompan is Assistant Professor in the Department of Comparative Literature, Faculty of Arts, Chulalongkorn University, Thailand. He received his Master of Art in Comparative Literary Theory and a PhD in Comparative Literature from the University of Warwick under the sponsorship of Anantamahidon Foundation. His main research interests include contemporary world literature and literary theory he has written widely on contemporary international and thai literature including monograph on gabriel garcia Mar marquez use of magical realism and upcoming book on 20th century literary theory at present he is interested in the application of contemporary social theory such as related topics as consumer culture and urban studies to literary works

ดีนะครับกับศาสตราจารย์ดรอนันต์แล้วก็รองาศาสตราจารย์ดรว,วีรานะครับแล้วก็ท่านผู้ฟัง,งทุกท่านที่มาร่วมง,งานในตอนเช้ากับวันสุดท้ายแล้วนะครับของเวทีวิจัยมุษยศาสตร์ไทยครั้งที่9นะครับหลังจากที่เราฟังเปเปอร์นะฮะเต็มที่มา2วันนะครับคิดว่าคงจะ มีเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวได้รับความรู้นะครับเต็มไปด้วยความรู้เต็มไปด้วยสาระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยวันสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะเสวนากันสบายๆนิดนึงนะครับเปลี่ยนจากโต๊ะนะฮะที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเป็นโซฟาแล้วก็คุยกันนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องบทบาทและอนาคตมนุษยศาสตร์นะครับคือการวิพาษค้ามสายนะครับในตอนเริ่มเนี่ยผมจะขอ กล่าวแนะนําวิทยากรทั้ง3ท่านก่อนนะครับวิทยากรท่านแรกนะครับพระอาจารย์นะครับพระธนัดิ์ธรรมนันโทนะครับพระอาจารย์ธนัดิ์นะครับเป็นเป็นพระนะครับเป็นเจ้าอาวาสธรรมโปดกนะครับปิยโปดกธรรมสถาน ท่านได้เขียนงานเยอะมากนะครับตัวอย่างเช่นคนเป็นผู้เลิกตายนะครับชีวิตนี้หนอคำภีชีวิตนะครับแล้วก็ประทบบอานาปานสติ วิทยากรท่านที่2นะครับคือศาสตราจารย์ดออรอนันต์กาญจนาพันธ์นะครับผมคงจะไม่ต้องกล่าวแนะนําท่านบังคับนนะที่นี้ผมว่าผู้ฟังส่วนใหญ่จะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับท่านก็เป็นอาจารย์นะครับประจำภาควิชาสังคมวิทยาหระรัชวิทยาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ี่เองนะครับแล้วก็เป็นเมธทีวิจัยอาวุโสของสานักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรืสอสกวด้วยนะครับ่านมีผลงานมากมายนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการคณะบริทยาแล้วก็เรื่องของการวิพากษ์สารภาพความรู้หรือ state of knowledge ทางสังคมศาสตร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของไทยศึกษานะครับท่านเพิ่งมีหนังสือออกมาใหม่รู้สึก5เล่มภายในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครที่สี่หเล่มที่เป็นซีรีส์นะครับน่าสนใจมากๆนะครับวิทยากรท่านสุดท้ายนะครับคืออาจารย์วิรัสมบูรณ์นะครับท่านเป็นรองศาสตราจารย์นะครับอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็แน่นอนนะครับถ้าถามเรื่งของการวิาพากษ์ข้ามสายเนี่ยท่านจะมีเขาเรียกว่าความรู้ข้ามสาขาวิชาเยอะมากนะครับดูจากผลงานของท่านนะครับผมยกตัวอย่างชื่อละกันนะครับอย่างเช่นเรื่องรหัสดนตรีตรพลิกวิถีโลกนะคะรับหรือธรรมะก,กับการเมืองนะครับ สิทธิชุมชนในมูมองระดับโลกนะครับแล้วรวไปถึงข้อเสนอแนะว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติแล้วก็การเลือกปฏิบัติต่อสตรีนะครับท่านก็มีผลงานที่หลากหลายและจริงวันนี้ผมก็มีหนังสือท่านมาอ่านโดยติดเระเล่มหนึ่งคือความไม่รู้ไนผมแดนนะครับซึ่งติดพิมพ์นานแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ยังต้องกลับไปอ่านอยู่เรื่องนนะครับ Uh, good morning, ladies and gentlemen. Uh, today, um, this morning, we'll start our session on uh, the roles and the future of the humanities. Uh, we'll have the cross disciplinary criticism. Um, we have three distinguished guests with us today to uh, you know, present their points of view. The first is Venerable Prathanadit Thammananto, who is a Buddhist monk and the abbot of the Buddhist Center for Mindfulness Practice, or uh, the so-called Thamasathan. Uh, Venerable Pratanadit has also written a few invaluable, very useful, practical Buddhist books, such as One Who Quits Dying, What is Life, Scripture for Life, which help readers understand the Buddhist teaching for self-practice and reference, uh, the second guest speaker is Professor Dr. Anand Gantanapan, uh who's very well known here at University of Chiang Mai. Um, he, he teaches and been teaching at the Department of Sociology and Anthropology here at my university and also a senior research scholar of the Thailand Research Fund. Um, his work entails analysis and criticism of sociological state of knowledge, especially in Thai studies. He is particularly interested in structural transformation of rural society, property rights system, resource management, visual belief, as well as public social movements. And our last speaker, uh, distinguished guest today, is uh, Associate Professor uh, Dr. Obidas Sambun from the Depart from the Faculty of Political Science at Jalan University. University. Um, of course, you know, his work Especially, you know, read, I read out some of the title to show you that, you know, his work, you know, he, he worked across the disciplines. Um, the titles include Downline and Politics, Music that Changed the World, Human Rights for Global Perspectives, Proposal to Eradicate Unfair Treatment, Motivated by Racial and Gender Discrimination. Um, today, I will structure the talk into two parts. Uh, we'll, we'll talk, we'll conduct the talk in Thai, and then the first part will be um, Focusing on the roles of humanities according to the, the guest speakers and in, in their opinions, and then the second part will be about the future of the humanities um, after their talk. In the first part, of try to translate or summarize their opinions in English, as well as in the second part. Um, โอเคเรียนกนกลับมานะครับเป็นภาษาไทยต่อนะฮะเหมือนคุยสองภาษาถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มเลยละกันนะครับเนื่องจากเวลาเรามีจํากัดนะครับอาจจะต้องเดินเชิญนิมนต์พระคุณเจ้าริดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมนุษยศาสตร์นะครับในความเห็นของพระคุณเจ้าท่านมีความเห็นว่ามนุษยศาสตร์ของเราเนี่ยในมุมมองของพระคุณเจ้ามีความหมายอย่างไรแล้วก็คิดว่าบทบาทของ มนุษยาศาสตร์ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยมันมีความจําเป็นมากน้อยอะไรอย่างไรนะครับเรียนเชิญของคุณเจ้าครับเชิญพอนท่านอาจ,จารย์เก่าอาจารย์นั้นนี่อาจ,จารย์เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าปี่หนึ่งสี่สองได้ไปชื่นชมงานของท่านกับอาจารย์นิธิเอวสิวบง,งสมัยนั้นได้ไปน,นั่งฟังแต่ไม่ได้เป็นอาจ,จารย์ ได้ใกล้ชิดวันนี้ได้โอกาสดีก็ขออนุโมทนาครับทุกท่านที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นเราทำให้ธรรมาภาพได้มีส่วนในการร่วมเสวนาพูดถึงเรื่องมนุษย์เนี่ยพวกเราก็มาถูกทางแล้วนะชีวิตของคนเรานี่ถ้าได้ศึกษาเรื่องความเป็นคน,นก็คือการศึกษาที่ถูกต้อง ทีนี้คณะมนุษยศาสตร์เป็นคณะที่ได้ศึกษาด้วยระบบของความเป็นคนนั่นเองันั้นเมื่อศึกษาเรื่องระบบของความเป็นคนมีความสําคัญมากและบทบาทของการศึกษาในด้านนี้เนี่ยมีความสําคัญเป็นอย่างยิ่งทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงบทบาทที่แท้จริงในมุมมองของธรรมภาพเนี่ย ได้มองว่าความเป็นคนของเรานี่เกิดขึ้นสองรอบนะรอบแรกนี่เกิดขึ้นตอนที่อยู่ในท้องของแม่ช่วงประมาณเก้าเดือนนี้เราอาศัยความเป็นอยู่ของคนที่มีบทบาทตัวเราที่เรียกว่าแม่ใช้เวลากับท่านโดยที่ตัวเองพึ่งตนเองไม่ได้เป็นการพึ่งในบทบาทของผู้ที่เป็นมรรดาอยู่ประมาณเก้าเดือนหายใจเองก็ยังไม่ได้ทานข้าวเองก็ไม่ได้ ตอนนั้นเป็นมนุษย์ครั้งที่หนึ่งเป็นมนุษย์ครั้งที่สองก็คือหลังจากคลอดมาแล้วเริ่มต้นด้วยการหายใจเองตอนเสียงร้องแรกเกิดขึ้นที่โอแวแรกที่เราถูกตีก้นจากคุณหมอบ้างถูกดูดน้ำออกจากปากจากข้อทางเดินหายใจจากนั้นเริ่มพึ่งตนเองเป็นด้วยการหายใจเป็นพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย บทบาทของชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปตามวัยถ้าเรามีอายุยืนต่อสมมติที่80ปีชีวิตจากเด็กที่เริ่มหายใจเองเป็นกินข้าวไ,ได้กินข้าวเองเริ่มเติบโตบทบาทเริ่มเปลี่ยนตลอดเวลาวิชาความรู้ต่างๆที่มาจากความเป็นมนุษย์เนี่ยก็เริ่มงอกออกจากชีวิตของความเป็นคนของเราหลังจากออกจากคันบรรดาทันที แล้วก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับชีวิตมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในชีวิตของความเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยเราต่างหากหนึ่งคนเกี่ยวข้องกับอีกหลายชีวิตเกี่ยวข้องกับหลากหลาย